สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน episode ที่ 172 นะคะ ใน episode นี้จะมาชวนคุยถึงวิธีการทำจิตใจให้เบิกบานกันค่ะ ต้องบอกว่าที่มาของ episode นี้เนี่ยเกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจในการที่มีโอกาสได้กลับไปปฏิบัติธรรมนะคะ โดยบังเอิญแบบว่างพอดีวันนี้พอดีนะคะ แล้วก็มีพี่ที่รู้จักกันก็เห็นว่าเราห่างหายจากการปฏิบัติธรรมไปนานหลายปีมากๆแล้วนะคะ ก็เลย ลองกลับมาปฏิบัติธรรมไหม เพราะว่าพี่เขาก็เห็นว่าช่วงนี้เราเครียดหมองๆ แล้วทีนี้เนี่ยเราผู้ไม่ได้นั่งสมาธิไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้เดินจงกรมนานๆ พอได้กลับไปในสิ่งที่เราคุ้นเคยในสิ่งที่เราเคยทำมาก่อนเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเราทำแล้วมันอยู่กับปัจจุบันดีนะ คือในระหว่างทางของการฝึกปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็มีช่วงที่ เราวอกแวกบ้าง เราแวบไปในสิ่งที่ทำให้เราไม่สบายใจบ้าง แต่ว่าพอเราพยายามดึงตัวเองกลับมาอยู่กับกิจกรรมที่อยู่ตรงหน้านั่นก็คือการปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิสวดมนต์หรือว่าเดินจงกรมก็ตามนะคะ มันก็ทำให้เราเริ่มเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพยายามฝึกปฏิบัติอยู่เรื่อยๆ มันก็คงจะทำให้เรามีความสุขกับปัจจุบันหรือว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราจริงๆไม่ได้ กังวลถึงอดีตกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงการที่เราอยู่กับปัจจุบันได้ดีที่สุดก็จะทำให้เราแบบมีความสุขแล้วก็เบิกบานได้เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะคะเราก็จะฟุ้งๆว่าจริงๆเราอยู่ที่บ้านแต่บางทีมันก็แวบ นึกถึงเรื่องงานที่เกิดขึ้นในวันนี้ซึ่งผ่านมาแล้วหรือว่าวิตกกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนั้นก็คือพรุ่งนี้หรือสัปดาห์หน้าหรือเดือนหน้าหรือปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยทำให้เรามีความแบบสับสนวุ่นวายแล้วจิตใจเรามันก็ไม่ได้แบบมีความสุขแล้วก็เบิกบานอย่างที่มันควรจะเป็นทีนี้เนี่ย สิ่งที่รู้สึกว่า ชุบชูใจมากนั่นก็คือการได้กำลังใจนะคะจากพระอาจารย์ในช่วงของการสอบอารมณ์ท่านก็ให้กำลังใจเราว่าอย่าท้อนะให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆเราก็เลยน้อมรับสิ่งที่เป็นพรจากพระอาจารย์ซึ่งเราเคารพนับถือนะคะว่าหนึ่งคือเฮ้ยเราอย่าท้อเราก็แค่พยายามทำเต็มที่ทำให้ดี แล้วก็อย่าบั่นทอนจิตใจตัวเอง แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราน้อมรับแล้วก็อยากจะทำต่อนั่นก็คือการคอยให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยหลังจากที่ปฏิบัติธรรมไปแล้ว1วัน เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย1วันเราก็ได้แค่1วัน แต่เราก็ยังอยากจะ เมนเทนความสุขหลังจากที่เราได้ปฏิบัติธรรมไปแล้วเรื่อยๆในทุกๆวันแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในคอร์สปฏิบัติธรรมก็ตาม เราก็อยากจะ เอาสิ่งที่เราได้จากการปฏิบัติธรรม1วันเนี้ย มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะคะ เราอยากมีจิตใจที่เบิกบานอยู่เสมอ นั่นก็คือเป็นเป้าหมายที่เราอยากจะทำหลังจากที่เราไปปฏิบัติธรรมมา1วันนะคะ สิ่งหนึ่งที่เอ็มเริ่มเลยนะคะ จริงๆทำอยู่แล้ว แต่ว่าบางทีขี้เกียจก็ไม่ได้จริงจังอะไรมาก แต่ว่าหลังจากปฏิบัติธรรม ก็เริ่มมีวินัยในการเริ่มสวดมนต์ทุกวันนะคะ ทุกวันที่ไปทำงานละกัน เราอยากจะเริ่มต้นวันดีๆ ด้วยสิ่งที่ดีๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือประกอบกับช่วงเวลาที่เอ็มอยู่ในรถอ่ะมันนานขึ้น สมัยก่อนเรา work from home เราอาจจะไม่ต้องใช้เวลาหรือว่าเสียเวลาไปกับการ ขับรถไปทำงานนะคะ แต่ว่าพอเราเลิก work from home แล้วเรากลับมาทำงานปกติแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่า1ชั่วโมงของการขับรถไปทำงานมันแบบช่างยาวนาน บางทีก็ไม่มีอะไรทำ บางทีก็เบื่อๆ บางทีก็ก่นด่าเพื่อนร่วมทางไปนะคะ ในระหว่างทางนี้ไปทำงาน เราก็เลยรู้สึกว่า เอาล่ะ เราจะให้1ชั่วโมงนี้เป็น happy hour ของเรานะคะ นั่นก็คือ เราก็สวดมนต์ แผ่เมตตา เลือกบทสวดมนต์ที่เราชอบ แล้วก็ มีบทสวดมนต์ที่เราขอเรียกว่าเป็นรางวัลเป็นของขวัญก่อนเริ่มวันใหม่นะคะ ก็จะเป็นบทสวดมนต์ที่ค่อนข้างยาว แล้วมันก็จะมีความท้อแท้ ในการที่ เราจะแบบสวดอะบางทีมันแบบมันเหนื่อยอะบางทีตื่นเช้ามาโอ๊ยยังไม่อะไรเลยอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า เอาล่ะ ถ้าเราตั้งเป้าว่าเราอยากจะให้รางวัลให้ของขวัญตัวเอง เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยมันแบบมันพิเศษขึ้นมาเราอยากจะได้ของขวัญเราอยากจะให้รางวัลตัวเองตั้งแต่เริ่มต้นวันใหม่เลยนะคะ แล้วก็ทำแล้วพอแบบอุ๊ยกำลังจะท้อกำลังจะท้อเฮ้ยวันนี้เราต้องให้รางวัลตัวเองก่อนที่จะไปทำงานนะ มันเหมือนเป็นการดึงสติตัวเองกลับมาบางทีเราตื่นนอนมาด้วยอารมณ์ที่ง่วงๆเหนื่อยๆเพลียๆบางทีนอนหลับไม่ได้สนิทมากหรือว่ามีเรื่องกังวลก่อนหน้านี้พอเราเริ่มต้นวันใหม่มันอาจจะแบบขุ่นๆไม่พร้อมจะทำงานสักเท่าไหร่แต่ว่าพอเราเริ่มต้นด้วยการสวดมนต์ ในทุกๆเช้าที่เราไปทำงานนะคะมันก็เหมือนการตั้งเป้าหมายแล้วว่าฉันจะเริ่มต้นวันด้วยสิ่งที่ดีๆและในตลอดวันแม้ว่าเราจะเจออะไรที่มากระทบใจเรากระทบอารมณ์ความรู้สึกความเครียดมันก็คงมีแหละเพราะว่าเราก็ยังเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง แต่ว่าเราก็จะมีสติตลอดทั้งวัน แล้วก็เหมือนให้กำลังใจตัวเองว่าเอาล่ะฉันจะคิดแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่บวกๆนะคะหรือว่าใครที่ไม่ใช่สายแบบโอ้ยมาทางธรรมะอะไรมากนะคะหรือว่าเป็นศาสนาอื่นๆเราอาจจะลองขอพรจากคุณพ่อคุณแม่ก่อนที่เราจะไปทำงาน หรือว่าอาจจะให้พรหรือว่าให้กำลังใจ คนที่เรารักแล้วก็คนที่เรารักก็ให้กำลังใจเราเช่นแบบ have a good day นะวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีๆพบแต่คนที่ดีๆคนที่น่ารัก เหมือนมีคำพูดดีๆให้กันและกันแบบนั้นก็ได้นะคะถ้าใครที่ไม่ใช่เป็นแบบโอ้เป็นสายธรรมะหรือว่าสายทางศาสนามากเท่าไหร่อันนี้ก็อาจจะช่วยได้ช่วยในเรื่องของการชุบชูโดยเฉพาะพรจากคุณพ่อคุณแม่ซึ่งเป็นเหมือนพระในบ้าน ก็เป็นเหมือนสิ่งที่ดีที่เราเริ่มต้นวันด้วยพรของคนที่รักเราที่สุด นั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อมา แน่นอนเริ่มต้นวันที่ดีแล้วเราเบิกบานแล้ว ในระหว่างทางในระหว่างวันแน่นอนมันอาจจะมีเวลาที่เราวิตกกังวล เครียดในเรื่องงานมันหลีกเลี่ยงไม่ได้มันเกิดขึ้นแน่นอน แต่เวลาที่เรากำลังจะวิตกกังวล เวลาที่เรากำลังจะเครียดโดยเฉพาะคนที่เครียดแล้วก็จมจ่อมในความเครียดอย่างเอมเนี่ยนะคะส่วนตัว จะเป็นคนที่เครียดแล้วแบบเอาตัวเองออกจากความเครียดนั้นได้ค่อนข้างยากเลย ทีนี้เนี่ยบางทีเวลาที่เรามีสติเราก็จะกลับมาถามตัวเองว่าเรื่องเรื่องนี้นอกจากทำให้เราวิตกกังวลหรือทำให้เราเครียดแล้ว มันยังมีวิธีอื่นๆที่ทำให้ เราสามารถรู้สึกดี หรือว่ามีมุมคิดอื่นๆที่มันดีกว่าแค่เครียดหรือว่าแค่วิตกกังวลไหม มันเหมือนการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มอง โลกที่มันกว้างขึ้นมองหาทางเลือก บางทีเนี่ยเวลาที่เราเครียดเนี่ยเราก็เหมือนปิดตัวเองแบบ ขมวดตัวเองเป็นก้อนกลมๆแล้วก็ จมอยู่กับความเครียดนั้นความวิตกกังวลนั้น แต่การที่ถามตัวเองเมื่อเรามีสติ ว่ามันมีออปชันอื่นๆอีกไหม นอกจากที่เราเครียดนอกจากที่เราวิตกกังวล กลายเป็นว่าจริงๆแล้ว นอกจากเครียดแล้วเราสามารถปรับมุมคิดได้นะว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ตลกตลกได้เหมือนกัน หรือว่า มันมีมุมดีๆอยู่มุมนี้เหมือนกัน หรือว่ามันมีทางเลือกทางเลือกนี้หรือมีวิธีการอื่นๆอีกนอกจากเครียด เราสามารถแก้ปัญหานี้ได้ด้วยวิธีคิดนี้หรือวิธีการแบบนี้นะคะ มันเป็นการเปิดออปชันให้ตัวเองแล้วก็พอเราคิดได้แบบนี้มันก็เลยทำให้เราแบบไม่เครียดละ เริ่มเห็นทางสว่าง เริ่มเห็นทางออกหรือว่าทางเลือกอื่นๆหรือว่าใครที่เป็นสายขี้โมโห ไม่ว่าจะเป็นโมโหคนอื่นๆที่ไม่รู้จัก โมโหลูกน้อง โมโหเพื่อนร่วมงาน เวลาที่เรามีสติดีๆ หรือว่า เรารู้แล้วว่า เรากำลังโมโหอยู่ เรากำลังแบบโอ๊ยปรี๊ดอะอยากจะวีนใส่คนเนี้ย ให้เราลอง step back กลับมาสักเล็กน้อย แล้วให้ลองถามตัวเองว่า คนคนนี้ควรค่าแก่การที่จะทำให้เราเสียสุขภาพจิตหรือเปล่า คนคนนี้ควรค่าที่เราจะเสียเวลาโมโหด้วยไหม คนคนนี้ควรค่าจริงๆหรอที่เราจะเก็บเรื่องที่เขาทำแล้วมาใส่ใจ ส่วนใหญ่คำตอบเมื่อเราถามตัวเองไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกว่า ไม่ ใจของเราสำคัญที่สุด ใจของเราเป็นสิ่งที่มีค่า เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลมันอย่างดี คนอื่นไม่ควรค่าแก่การที่จะทำให้ ใจของเราไม่สบาย ใจของเรารู้สึกไม่ดี เพราะฉะนั้นเราจะต้องปกป้องจิตใจของเราอย่างดีที่สุด ตัวเราสำคัญที่สุด ควรค่าแก่การดูแลที่สุดนะคะ บางทีมันอาจจะได้เป็นคำตอบประมาณนี้ ซึ่งหลายครั้งที่เอมถามตัวเองแบบนี้ เวลาที่นึกได้ เวลาที่มีสติ ก็มักจะได้คำตอบแบบนี้ค่ะว่า คนคนนี้ไม่ควรค่าแก่การที่เราจะไปใส่ใจ คนคนนี้เป็นใครก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้น เราจะไม่เก็บเขามาใส่ใจ หรือว่าเราจะไม่เอาพฤติกรรมเหล่านี้มากระทบใจของเรานั่นเองนะคะ ข้อต่อมาคือให้กำลังใจตัวเองอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะคุณผู้ฟังที่ มีปัญหาในการแบบท้อแท้ใจ โดยเฉพาะเรื่องงาน บางทีการบอกเล่าความสำเร็จเล็กๆน้อยๆให้กับ คนที่เรารักฟัง แล้วเขาชื่นชมเราด้วยความจริงใจเล็กๆน้อยๆกลับมา ก็ทำให้ มันสร้างบรรยากาศดีๆ แล้วก็สร้างกำลังใจทำให้ใจเราเบิกบานในระหว่างวันหรือว่าตอนสิ้นวัน หรือว่าถ้าไม่มีใครที่ให้เราไปอวดความภาคภูมิใจนั้นก็ลองชมตัวเองดูค่ะ ลองภูมิใจในตัวเองดูว่าเฮ้ยวันนี้โอเคนะ วันนี้เก่งมาก ที่เราสามารถก้าวข้ามผ่านเรื่องนี้ได้ เวลาที่เรารู้สึกภูมิใจในตัวเองเนี่ย มันทำให้จิตใจเราเบิกบาน มันเริ่มต้นที่ตัวเราเอง ไม่มีใครชม ชมตัวเอง ถ้าเขินที่จะพูดออกมาลองเขียนชมตัวเองในกระดาษหรือว่าในสมุดโน้ต สมุดจดอะไรต่างๆ หรือว่าบางทีเนี่ย เราลองน้อมรับคำชมจากคนอื่นเพื่อ ชุบชูใจเราดู พอชุบชูใจได้สัก 5 นาที 10 นาที แล้วก็โอเค พอละ ไม่หลงระเริงนานๆ บางทีคำชมเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นน่ะ มันก็ทำให้จิตใจที่มันท้อแท้อ่อนล้าของเรา มันเบิกบานแล้วก็ชุบชูใจตัวเองได้หลายๆครั้ง บางทีมันถึงขั้นฮีลใจเราในฐานะคนทำงานได้เลยเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ บางทีแน่นอนจิตใจเราดีแต่บางทีกายเราก็เหนื่อยล้า เวลาที่เราคิดอะไรไม่ออกเพลียๆล้าๆในช่วงบ่าย ไม่ค่อยเบิกบานกำลังยมยมลองออกไปเดินดูนะคะ ช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นช่วงที่สมองเราล้าละ เหมือนสมองเราทำงานมาอย่างเต็มที่แล้วในช่วงเช้า เพราะฉะนั้นไม่แปลกถ้าหลังกินข้าวเรารู้สึกล้าล้า ง่วงๆ ไม่สดชื่น ไม่สดใส ไม่เบิกบาน เราลองไปทำงานที่เป็นงานที่ไม่ต้องใช้สมองอะไรเยอะ เป็นงานที่ติดต่อประสานงานอะไรต่างๆ ลองคุยกับคนโน้นคนนี้ คุยกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าประชุมอะไรที่ไม่ต้องใช้สมองอะไรมากมาย ก็อาจจะทำได้ หรือว่าเวลาคิดงานไม่ออกลองออกไปเดินเล่นดูนะคะ ไปดูสวนของที่ทำงาน ลองมองท้องฟ้า เวลาที่สมองมันไม่เครียด ไม่แบบพยายามบีบเค้นความคิดมากจนเกินไป เวลาที่เรารู้สึกสบายๆ กำลังสบาย ไม่ได้แบบอยู่ในห้องประชุม อยู่ในห้องทำงาน หรืออยู่ที่โต๊ะทำงาน มันอาจจะได้ไอเดียดีๆ หรือว่าเราจะได้แนวทางแก้ปัญหา หรือว่าวิธีคิดอะไรที่มันแปลกใหม่กว่าเดิมก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นเทคนิคนึงที่แบบในระหว่างวันระหว่างทางก็เพิ่มความเบิกบานใจให้กับตัวเอง ข้อต่อมานะคะ อันเนี้ยเบิกบานด้วยการ self care ค่ะ ให้เวลากับตัวเอง เวลาที่แบบบางทีเราดูหน้าตัวเองในกระจกแล้วเฮ้ยตกใจเหมือนกัน ทำไมมันหมองอย่างนี้ ทำไมมันดูไม่มีความสุขขนาดนี้ ลองมาดูแลตัวเอง ปรนนิบัติตัวเอง ให้สดชื่นสดใส เช่นล่าสุดนะคะ เอ็มไปเห็นคลิปในโซเชียลมีเดีย เขาบอกว่าไหนลองล้างหน้าสัก1นาที เราผู้แบบล้างหน้าประมาณ5วินาทีแล้วก็ล้างออกเลย เราไม่เคยเข้าใจในการแบบเฮ้ยล้างหน้า1นาทีคืออะไร พอเราลองแล้ว อ้าว หน้ามาดูสะอาดดี ดูสดชื่นดี แล้วก็ทำแล้วมันก็ดีแค่1นาทีเอง จริงๆถ่ายโซเชียลมีเดียอาจจะนานกว่า1นาทีก็ได้นะคะ หรือว่าเวลาที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยฉันเหนื่อย ฉันหมอง ฉันรู้สึกปวดกล้ามเนื้อแบบโดยเฉพาะแบบไหล่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ็มก็เลือกที่จะกัวซาอะให้รางวัลตัวเอง ทำงานหนักมาทั้งวันแล้วลองกัวซา กัวซาแล้วแบบโอ้เส้นมันก็ดีนะ มันคลายดี แล้วก็ไหนๆทำที่คอที่ไหล่แล้วเลยไปถึงหน้าซะหน่อยนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเบ้าตาที่แบบโอ๊ยเหนื่อยล้าจากการใช้คอมมาตลอดทั้งวัน มันผ่อนคลายขึ้น แล้วผลลัพธ์ที่ตามมาก็คืออ้าวหน้าตาสดใสในวันรุ่งขึ้นตื่นมาด้วยความโอ้วันนี้หน้าสดชื่นสดใส พอเราเห็นตัวเองแล้วมันสดชื่นมาสดใส มันก็ทำให้จิตใจของเราเบิกบานเหมือนกัน หรือว่าใครเป็นสายแบบหวีผม3ที่เหมือนกันนะคะ ก็ ลองหวีผมให้นานขึ้นลองนวดศีรษะดูมันก็ผ่อนคลายสบายๆเวลาที่เราผ่อนคลายสบายๆแล้วแบบผมเป็นระเบียบผมดูแบบไม่รุงรังไม่กระเซาะกระเซิงอ้าวดีไปอีกเบิกบานไปอีกนะคะหรือว่าวันไหนที่เรารู้สึกว่า เราไม่ค่อยมีความสุขเลยอ่ะมัน dark มันแบบปล่อยพลังลบมากมาย เราลองใช้พลังของสีเสื้อผ้าในวันนั้นๆหรือว่าในฐานะคนทำงานเหมือนกันหลายคนก็อาจจะเลือกที่จะใช้ตารางสีมงคลอย่างน้อยเสริมกำลังใจว่าอย่างน้อยฉันเริ่มต้นวันแบบไม่ผิดไม่กาลกินีจ้ะเริ่มต้นด้วยสีดีๆเสริมกำลังใจกันไปเลย แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ใดๆคือไม่ว่าจะสีอะไรก็ตามมองตัวเองในกระจก แล้วเรารู้สึกมั่นใจรู้สึกดีกับตัวเองในวันนั้นๆโอเคผ่านพร้อมที่จะออกไปทำงานข้างนอกแล้วนะคะ ต่อมาแน่นอนถ้าเราอยากจะเบิกบานสิ่งที่เราพูดอยู่เสมอนั่นก็คือการออกกำลังกาย ก็ต้องยอมรับว่าเวลาที่เราเหนื่อยมากๆโหการจะขุดตัวเองออกมาออกกำลังกายมันก็แบบโอ้ยากมันลำบากคุณ ซึ่งใน1เดือน2เดือนที่ผ่านมาต้องบอกว่าเอ็มออกกำลังกายน้อยมากๆจากคนที่ออกกำลังกาย 5-7 วันต่อสัปดาห์กลายเป็นคนแบบออกกำลังกายเหลือ1วัน หรือว่าน้อยมากๆกว่านั้นเรา รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเบิกบานไม่ค่อยสดชื่นเพราะว่าบางทีเวลาที่เราเหนื่อยมากๆแล้วเราแบบไปออกกำลังกายบางที กลายเป็นสดชื่นแต่พอเราแบบเหนื่อยแล้วเรา นั่งโซฟาดูทีวีกลายเป็นแบบโอ้มันยิ่งหมดพลังกว่าเดิมนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองออกกำลังกายอย่างน้อยลองหาคลิปออกกำลังกายที่แบบ15นาทีลองสัก15นาทีก่อนแล้วหลังจากนั้นน่ะ คุณจะค้นพบว่าเราสามารถออกกำลังกายได้นานกว่า15นาทีอีกนะเธอแล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พอเราออกกำลังกายแล้วแบบเหงื่อออกรู้สึกดีรู้สึกคลายเครียดมันก็จะทำให้แบบเราอยากจะออกกำลังกายต่อไปเรื่อยๆเรารู้สึกเบิกบานกับการออกกำลังกายก็ลองเลือกการออกกำลังกายที่รู้สึกว่าเหมาะกับเราบางคนอาจจะเหมาะแก่การออกกำลังกายแบบใช้แรงเยอะๆหรือบางคนเป็นสายเวทเทรนนิ่ง หรือว่าคุณจะเลือกพิลาทิสหรือว่าเป็นกีฬาที่เป็นกลุ่มก็ได้เหมือนกันนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับแบบความชอบความถนัดของแต่ละคนแต่บางที ถ้าเราจะทำให้ตัวเองจริงๆเอาแบบง่ายที่สุดหาข้ออ้างได้แบบได้ยากแบบตื่นมาแล้วออกกำลังกายได้เลย หรือว่าปูเสื่อไว้พร้อมแล้วสำหรับการออกกำลังกายไม่ต้องใช้แรงอะไรในการออกไปข้างนอกแล้วก็มีข้ออ้างฝนตกรถติดโอ้ยแดดแรงอะไรแบบนี้บางทีการออกกำลังกายที่บ้านก็คือตัดข้ออ้างใดๆทุกอย่างทำได้ง่ายทำได้จริงแล้วก็ใช้เวลาน้อยนะคะอันนี้ก็ลองดูต่อมาใครที่เป็นสายแบบ อยากจะ มีสมาธิ อาจจะเริ่มจากการฝึกสมาธินะคะ ผ่านแอปพลิเคชันอย่าง Headspace หรือว่า นอนสมาธินะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองนอนสมาธินะคะ ลองไปฟัง Keep Me Busy Special Episode นะคะ เราก็มีเสียง guideline ในการนอนสมาธิ อันนี้ก็อาจจะแบบเหมาะกับสายของคนที่แบบ อยากจะ ฝึกสมาธิเพื่อผ่อนคลายแล้วก็ให้หลับสบาย อันนี้ก็อาจจะเป็นทางเลือก ซึ่งแน่นอนมันมีผลการวิจัยแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถลองไปตามอ่านดูได้ว่าไม่ว่า journal ไหนก็มักจะบอกว่า เฮ้ยการฝึกสมาธิอ่ะมันดีกับจิตใจของเรามาทำให้มันเบิกบานและมีความสุขได้ง่ายจริงๆ ลองสัก 5 นาที 5 นาที หรือว่า 5 นาทีนานไปลอง 3 นาที เริ่มต้น ด้วยช่วงเวลาที่ไม่ต้องยาวมาก สั้นๆ แล้วก็ทำได้จริง หลังจากนั้นพอที่เราฝึกไปเรื่อยๆ มันก็จะนั่งได้นานขึ้น หรือว่าถ้าเราไม่ใช่สายนั่งสมาธิ เราลองนอนสมาธิดูเลย ได้ผลเหมือนกัน ผ่อนคลายเหมือนกัน สร้างความเบิกบานได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมา บริเวณรอบๆของเรา เราสามารถเบิกบาน ได้ด้วยความมีระเบียบของโต๊ะทำงาน อันนี้เกิดขึ้นจริงนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงคูลดาวน์ของการทำงานของเอม เอมก็จะเชิญชวนให้น้องๆในทีมงานของเอมลองแบบเก็บเอกสาร เก็บชีท เก็บอะไรให้เป็นระเบียบ แล้วพอเราเห็นห้องทำงานของเรามันโล่งโปร่งสบายแล้วก็เป็นระเบียบ มันเบิกบานได้จริง เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความสุขกับการที่เห็นห้องโล่งๆ เป็นระเบียบทุกอย่างถูก organize เป็นอย่างดี พอทำที่ทำงานแล้วก็ขยับมาทำที่บ้านเล็กๆน้อยๆ จัดมุมนู้นมุมนี้ให้เป็นระเบียบ เวลาที่เราสามารถเคลียร์สิ่งที่ค้าง เคลียร์สิ่งที่มันไม่เป็นระเบียบได้เนี่ย มันก็ทำให้จิตใจของเราเบิกบานได้เช่นเดียวกันนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือการ ลองหากิจกรรม flow flow ที่ตัวเองชอบ ที่ตัวเองถนัด ที่ตัวเองรักให้เจอ แต่ละช่วงของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ บางที อยู่ในรถ สวดมนต์เสร็จแล้ว ขากลับบ้าน เราอาจจะลองร้องเพลงที่เราชอบ แทนการโทรไปบ่น ด่าคนโน้นคนนี้ให้กับเพื่อนๆ ร้องเพลงที่เราชอบสบายๆ กับศิลปินที่เราชอบ ในช่วงเวลาที่เราว่างๆ หรือว่าอย่างเอมในช่วงนี้ก็จะอินในเรื่องของการฟังพอดแคสต์คำนี้ดีนะคะ แบบทายศัพท์ เนื่องจากว่าอยู่ในรถ เราก็ไม่อยากจะโทรบ่น ไม่อยากจะคุยอะไรกับใคร เราก็อยากจะพัฒนาตัวเองด้วยการไหนลองทายศัพท์ซิ แปลคำศัพท์ แปลประโยค หรือว่าเรียนรู้ภาษาอังกฤษ 3 ระดับอะไรแบบนี้ อันนี้ชอบมากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังฝึกภาษา แนะนำนะคะคำนี้ดี Podcast หรือว่าช่วงนี้นะคะเบื่อเบื่อหนังสือพวก how to หนังสือแบบธุรกิจอะไรอย่างนี้ ช่วงนี้ก็เลยอ่านหนังสือเกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์ หรือว่าเป็นประวัติศาสตร์ หรือว่า เรื่องเกี่ยวกับอาหารที่เราแบบมีความชอบความสนใจ อ่านหนังสือแล้วแบบ flow มาก 1 ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะ หรือว่า ใครที่เป็นสายแบบหาแรงบันดาลใจในการท่องเที่ยว ลองหาประเทศใหม่ๆที่เราแบบไม่เคยไป เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการเก็บเงิน แล้วก็แบบแค่คิดว่าเราจะได้ไปเที่ยวอ่ะก็มีความสุขแล้วนะคะ ถ้าใครที่เป็นสายเดินทาง ก็วิธีทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นตัวอย่างของการทำจิตใจหรือว่าทำใจของเราให้เบิกบาน อาจจะไม่ต้องทำทุกข้อ ลองเลือกมาสักข้อหนึ่งที่เหมาะกับคุณผู้ฟัง แล้วเริ่มต้นจากสิ่งนั้น ใดๆคือถามตัวเองก่อนว่าเป้าหมายของการที่เราอยากจะมีใจที่เบิกบานคืออะไร เราอยากจะเป็นคนที่มีความสุขในทุกๆวันหรือเปล่า เราอยากจะมีความสุขความเบิกบานจิตใจด้วยตัวของเราเองหรือเปล่า ถ้าใช่นะคะ ก็ลองเลือกวิธีเหล่านี้มา อันที่เหมาะกับคุณผู้ฟังก็เลือกได้เลยนะคะ ใครที่ลองเอาไปปรับใช้แล้ว แล้วได้ผลอย่างไรก็สามารถมาแบ่งปันกันได้นะคะ ในทุกช่องทางของ The Infinity หรือว่าจะมา DM คุยกันใน Keep Me Busy Podcast ใน Facebook Fanpage นะคะ หรือว่าจะไปติดตามกันใน Instagram นะคะของ aim.keepmebusy ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับ episode นี้ต้องขออภัยคุณผู้ฟังจริงๆนะคะ ที่อาจจะมีเสียงสูดน้ำมูกบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นภูมิแพ้หนักมากเนื่องจากช่วงนี้เป็นแบบ ช่วงหน้าฝนนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่ว่าเราก็ยังอยากจะมาเล่าสิ่งที่เราได้จากการไปปฏิบัติธรรมมา แล้วก็อยากจะมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะสำหรับ episode นี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ